ตำรวจภูธรภาคแปดร่วมกับสืบจังหวัดบุกรวบนักพนันชั้นใต้ดินห้างดังกลางเมืองภูเก็ต ไปที่จังหวัดภูเก็ตกันครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาคแปดเข้าตรวจสอบและจับกุมนักพนันภายในโต๊ะสนุกเกอร์ชั้นใต้ดินห้างสรรพสินค้ากลางใจเมืองภูเก็ตหลังเปิดให้บริการนานโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้รับรายงานจากแหล่งข่าวว่ามีการลักลอบเล่นการพนันภายในห้างดังกล่าวโดยห้างที่ได้รับแจ้งนั้นถูกปิดไปนานแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบก็พบว่ามีกลุ่มนักพนันกำลังตั้งวงเล่นการพนันอยู่จึงได้แสดงตัวเพื่อทำการจับกุมและสามารถจับกุมผู้เล่นการพนันได้จำนวน สิบห้า คนพร้อมของกลางจำนวนเงินกว่า สองหมื่น บาทพร้อมกับไพ่พลาสติกและอุปกรณ์กล้องวงจรปิดจอคอมพิวเตอร์โดยมีนายคมรับสารภาพว่าเป็นเจ้ามือให้มีการเล่นการพนันเจ้าหน้าที่จึงรวบตัวนักพนันทั้งหมด สิบห้า คนพร้อมของกลางเพื่อไปลงบันทึกประจำวันและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป